เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาตำถั่วฝักยาวใส่ปลาร้ากันค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงค่ะ ขั้นตอนการตำนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ไม่ต้องตำให้ละเอียดมากนะคะ ตำพอหยาบๆนะคะ ต่อมานะคะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ ตำถั่วฝักยาวไปเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนเราจะไม่ชอบตำละเอียดมากค่ะ ต่อไปนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ และก็ตามด้วยมะนาวค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำตาลค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าค่ะ และก็ตำคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันนะคะ ตำจนเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ตักใส่จานเลยค่ะ ตำถั่วใส่น้ำปลาร้าของเราสีสันน่าทานไหมคะ วันนี้ขอตัวไปทานตำถั่วก่อนนะคะ บ๊ายบาย